สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับกับช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องวิดีโอนี้นะครับในช่องคลิปนี้ในช่องนี้คลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปวิดีโอนะครับ คำเตือนนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเป็นเลขมงคลนะครับไม่มีสูตรนะครับไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ สมาชิกนะครับอาจจะนำตัวเลขนะครับไปใช้ให้เกิดความคนในชีวิตของแต่ละบุคคลแต่ละเวลานะครับมันจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับใครมาทันเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่สนับสนุนนะครับการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นเลขมงคลย้ำว่าเลขมงคลไม่ใช่เลขสูตรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมนะครับและสำคัญนะครับก็ฝากรบกวนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การหาเลขมงคลมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเลขกำลังวันฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 21 นะครับก่อนที่จะไปดูของวันที่ 21 นะครับเรามาดูผลการ วิเคราะห์กันของวันที่ 20 นะครับวันที่ 20 เข้าน้อยนะครับไม่อยากจะเอ่ยเลยทีเดียวนะครับเข้าน้อย ตัวเด่นไปหลักร้อยเสียนะครับ <coughs> ดูรอบเวลาแรกนะครับ 4 โมงเฉพาะกิจนะครับ 46607 นะครับ 46607 นะครับ นี่ก็มาอยู่ตัวเด่นมันก็ไม่พลาดอยู่ดีแหละครับตัวเด่นเนาะในใจผมก็อยากให้มันเข้าพวกนี้นะครับแต่มันก็มาแค่ตัวเด่นนะครับวันนี้เข้าน้อยหน่อยนะครับแล้วก็มา รอบพิเศษนะพิเศษ216ครับ62มันออกแต่62 26ครับมีแต่2นะครับวันนี้มีแต่2กับ6เนาะ ไม่มีเลยนะครับรอบปกตินะครับรอบปกติ085 28นี่แหละครับเห็นไหม อีกแล้วนะครับ2มาอีกแล้ว นะครับแต่8ก็เด้งอยู่ถ้าพูดถึงตัวเด่นมันก็แล้วแต่ใครจะทันเวลาไหนแล้วก็ชอบชุดไหน นะครับ132งวดก็คือ เลขพวกนี้นะครับเป็นตัวเด่น นะครับฟังดีๆนะเลขพวกนี้นะครับเป็นตัวเด่น รอบ V ครับ V นะครับ1ทุ่มนะครับ765ครับ16ไม่มีเลยนะครับไม่มีมีรอบ พิเศษนี่เกือบแตกในส่วนของ3ตัวมันออก216นะครับนี่ก็ขาดเลข6ไปนี่ก็ขาดเลข6ขาดเลข6ข้าม นะครับดู1 2 3 1 2 4แล้วก็ไป1 2 8นะครับถ้ามันออก1 2 5กับ1 2 6ยิ่งจะเสียดายเลยออกข้ามไป2ตัวให้ไม่ออกตัวที่ข้ามด้วยนะครับ มานะครับผ่านไปแล้วมาลุยกันต่อนะครับ <coughs> เรามาดูกันต่อของวันที่ 21 เนาะวันศุกร์เราต้องมีความสุขนะครับขอให้ปังปุริเย่นะครับทุกคนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ เลขกำลังวันนะครับเป็นเลขกำลังวันเลขมงคลนะครับ ใช้กับหุ้นได้นะครับ ตัวนี้ผมบอกไว้เลยผมถึงลงให้ก่อนนะครับเป็นงวดที่133นะครับไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดนะครับ133ตัวไหนนะครับตัวแดงๆตัวนี้นะครับเป็นตัวเด่นเป็นตัวลอยนะครับเป็นตัวเด่นเป็นตัวลอยวันที่21นะครับ มีเข้าเยอะบ้างนะครับเข้าน้อยบ้างนะเป็นเรื่องปกติถ้าจะให้เข้าทุกวัน เยอะทุกวันก็คงไม่ใช่นะครับเข้า3ตัว3วันติดก็ทำมาแล้วนะครับก็มีมาให้เห็นนะครับทีนี้มาดู2ตัวนะครับเสียวไส้อีกแล้วนะครับถ้าหลุดแบบนี้ ไม่ใช่หลุดดิถ้าเรียกแบบ เข้าแบบครึ่งๆกลางๆแบบนี้วันที่ผ่านมาเนี่ยวันที่21เนี่ย วันที่21เนี่ยถ้าจะเข้าก็เข้าเยอะ นะครับ จ๋าๆเลยมันจะเป็นแบบนี้ครับ2 3ครับ เด่น2ตัว2 3นะครับ ประกบ2 4 2 5 2 8อยากได้27อีกสักตัว ขอ27แล้วกัน ติดใจนะครับ กลัว7จะโผล่มาพรุ่งนี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ3 3 5 3 7 3 8นะครับ นี่ มาดูเด่นนะครับ ร้อยงวดที่123นะครับ ผมจะพยายามนะครับ เรียกเลข ในส่วนของ รอบ6โมงเป็นหลักนะครับรอบ6โมงเป็นหลักนะ นะ รอบ6 โมงเป็นหลักเอา2 3 2ตัวมาก่อนดึงมาก่อน อีกตัวนี้เอายังไงถึงจะเข้าหลายๆรอบนะครับต้องพิจารณาเนี่ยอยากให้เข้าหลายรอบ8ตัดสินใจแล้ว แล้วก็ 2 3 8 7นี่2 3 8 7ประกบ3ตัวขออนุญาตนะครับวันนี้ ขอให้บึ้มสักทีเถอะ1 2 6 1 2 7 1 2 9 1 6 7 1 6 9 1 7 9 1 3 7 1 3 8 2 5 4 2 3 5นะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้ขอเป็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูเวลา นะลุ้นกันนะครับ ขอเป็นเลข3 3นะวัดใจเนี่ยนะครับ3วัดใจในรอบ VP นะรอลุ้นในรอบทุ่มหนึ่งนะครับ19:00 นะครับ ส่วน2นะครับ2ทุกรอบนะครับทุกรอบ2เด่นสุดนะครับของวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่มาต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ และก็ จะมีเดี๋ยวอีกตัวก่อน ในใจก็อยากได้5ไปด้วยแหละ เอาตั้งแต่เอารอบพิเศษสิ พิเศษ ขอให้ยับยับนะครับ <coughs> แต่ที่ เด่นสุดนะก็จะเป็น2กับ3นะครับตอนนี้นะ2กับ3 3นี่19:00เอารอบก่อน19:00นี่นะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อน19 6โมง6โมง กลัว5มากเลยนะทุกคนรอบ6โมงเนี่ย รวมจะชแวบมา5นี่แหละ2ครับ 18:00 8กับ7เนี่ยพิกัด ที่เด่นสุดนะ8กับ7เนี่ย 19:00 7ก็ 19:00นะครับ8 3 8 7เนี่ยจะเด่น ทุ่มหนึ่ง3ตัวเนี้ยจะเด่นอยู่ทุ่มหนึ่งนะครับดีไม่ดีจะมาออกแค่นี้แหละ3 8 3 7 8 7เนี่ย8กับ7แล้วก็3เด่นทุ่มหนึ่งผมว่าคาดว่าน่าจะมานะอาจจะมาครบด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาละเอียดสุดแล้วเนี่ยนะครับ ละเอียดสุดแล้วถ้าไปละเอียดกว่านี้เดี๋ยวมันเคลื่อนนะครับก็เต็มที่ตามนี้แหละมันไม่ใช่เลขสูตรมันเป็นเลขมงคลเลขกำลังนะครับมันเป็นเลขครูนะครับก็ขอให้ทุกคนที่เชื่อมั่นในครูและศรัทธานะครับขอให้มีความสุขนะครับเฮงๆนะครับมีแต่ความมงคลนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ